สวัสดีค่ะ ชีวิตคนเราก็อยู่กับต้นไม้นะคะ ธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ธรรมชาติ บ้านที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็นะคะความสุขก็มีได้ด้วยการที่เราทำกับข้าวหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้มีความอร่อยนะคะ นี่ก็คือ การที่เรามาชม ธรรมชาติต้นไม้บนบ้าน มารดน้ำต้นไม้นะคะ ให้เขามีความชุ่มชื้นนะคะ งอกงามนะคะ งอกงาม อันนี้ก็เป็นคลิปนะคะ คลิปธรรมชาติอาหารเมนูบ้านนะคะ บ้านจะเป็นบ้าน บ้านนอก หรือบ้านจากนะคะ มุงด้วยจากบ้านนอกก็เป็นบ้านนะคะ เหล่านี้มีคลิปรวมกันหมดนะคะ คือในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ แล้วก็จะรวมนะคะ ธรรมชาติบนบ้าน แล้วก็เอารูปเอาภาพสวยๆของธรรมชาติบ้าน และก็น้องควายนะคะที่น่ารักนะคะ เราก็เอามาชมนะคะ เพื่อความสดชื่นนะคะ ในตัวของเราเองนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ก็ต้องการรดน้ำนะคะ ให้มีความชุ่มชื้นนะคะ จะได้ไม่เพราะว่าแดดช่วงนี้มันแดดแรงมากนะคะ เราต้องหมั่นนะคะทำการรดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็จากการทำต้นไม้ของเรานะคะ เราก็จะเป็น เมนูอาหารนะคะ เมนูอาหารที่อร่อยนะคะ เรามารวมเป็นคลิปเดียวกันนะคะ ให้ดูแบบจุใจเลยนะคะ ก็ชมไปเลยนะคะ ในเมนูก็มีหลายเมนูนะคะ ไม่ต้องอธิบายก็รู้นะคะ เมนูอะไรที่อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวก็ได้ไปชมบรรยากาศวิวภาพของบ้านนะคะ ที่สวยงดงามนะคะ เป็นบ้านที่แบบว่าเรานะคะจะอยู่ได้ถ้าถ้าเราอยู่ได้ในธรรมชาตินะคะ เป็นบ้านนะคะ ไม่ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องโตนะคะ มันก็มีความสดชื่นนะคะ นี่ก็เมนูอาหารนะคะ นี่นะคะบ้านนะคะค่ะท้องทุ่งนานะคะ สวยๆเขียวชอุ่มนะคะ เป็นวิวสวยๆที่เรานำมาแนะนำและชมนะคะ ให้มีความสดชื่นนะคะ ชอบอยู่นะคะบ้านแบบนี้นะคะ บ้านก็ธรรมชาตินะคะ เราอยากได้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ชมความสวยๆนะคะ วิวสวยๆดูน้องควายของเรานะคะก็น่ารักนะคะ กินหญ้าฟางนะคะ นี่นะคะบ้านน่ารักนะคะการดูต้นไม้ดอกไม้ส้มนะคะ ดอกไม้ทุกชนิดนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ สวยไหมคะบ้านบ้านนะคะ แล้ววิวนะคะ สวยนะคะ เอาความสดชื่นมาให้นะคะ นี่นะคะท้องน้ำภูเขานะคะกับเป็นเมนูอีกนะคะ แล้วก็ต่อท้ายทั้งมีธรรมชาติ เมนูอาหารแซ่บๆนะคะ บ้านนะคะสวยๆน้องควายที่น่ารักนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วย